โครงการชลประทานมุกดาหาร ร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษาประจำปี 2567 วันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 7:40 น.นายองอาจ แสนอุบล ผู้อำนวยการโครงการชลประทานมุกดาหาร สำนักงานชลประทานที่ 7 พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่าย หัวหน้างานและเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานมุกดาหาร ร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษาเครื่องไทยธรรม เนื่องในวันเข้าพรรษา และถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ประจำปี 2567 เพื่อความเป็นสิริมงคลความสมัครสมานสามัคคีกัน ณ วัดป่าภูหัง บ้านเตาถ่าน ตำบลหนองแวง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร